อืม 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 ดีดหูใช่ไหมดีดหูดีดหู ดีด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 
แค่นี้สะใจจริงๆเลย
อะไรมุตุ
ทำไงนะพ่อเมื่อกี้ทำไงนะ
ทำไงนี่
ทดลองไว้ดิ
ดีดหู
เอาหันมาละ
เรียกว่าอย่างนี้นะดีดหูเลย
มาดีมาดี
ใครเห็นใครเห็น
มา
ใครเห็น
เร็วๆไม่ได้เร็ว
ด่าเองเนาะ
กุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่
ใครจะด่า
กลัวนี่
กูเองเนาะกูก็ด่า
อ๋อ กลัวเป็นได้นี่ <laughs> แค่นี้เองทำเป็นกูไม่ได้ ตุ๊ด จับมือจับมือจับมือ จับมือจับมือ shake hand เออ